ผอมลงมากๆค่ะ เผยภาพล่าสุดโฟกัสหลังดูดไขมันครบหนึ่งปีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี ในบทบาทตอนเด็กๆ เด็กหญิงน้อยนาจากภาพยนตร์ดังเรื่องแฟนฉันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ เรียกได้ว่าเราคนนั้นก็คือโฟกัสเจียรกุล ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณปีที่แล้วนั่นเอง เธอบินไกลไปถึงประเทศเกาหลีเลยแหละค่ะ เพื่อไปดูดไขมัน ล่าสุดอินสตาแกรมของสาวโฟกัสได้โพสต์ภาพตัวเองกับแฟนหนุ่มอย่างเจมส์ โดยนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ครบปีกว่าๆแล้วที่โฟกัสบินไปดูดไขมัน งานนี้ทำให้แฟนคลับได้เห็นภาพนี้ถึงกับคอมเมนต์ทักเธอเลยแหละค่ะว่าดูหุ่นเพรียวลงจริงๆค่ะ จะสวยขนาดไหนมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ